วิลเลียม เด็กชายอายุ สิบห้า ปี อาศัยอยู่กับซาร่า พี่สาวของเขา เพราะพ่อแม่ทั้งสองคนประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียชีวิตไปหลายปีแล้ว วันหนึ่ง ซาร่าพี่สาววัย ยี่สิบ ปี ได้แนะนำให้วิลเลียมรู้จักกับแอปพลิเคชันหนึ่ง ชื่อว่า Malo Version หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์ เป็นแอปฟรีไม่มีโฆษณา เธอบอกว่ามันเป็นแอปที่คอยช่วยถ่ายภาพส่งให้กับเราอัตโนมัติ เมื่อเราไปสถานที่ต่างๆ พร้อมกับภาพนั้นจะมีสัตว์ประหลาดน่ารักน่ารักอยู่ในภาพ ในตอนแรกเธอเข้าใจว่ามันคงแค่ใช้ระบบ จี พี เอส จับสัญญาณว่าเราอยู่สถานที่ใด แล้วก็ส่งภาพถ่ายที่มีคนเคยถ่ายบริเวณนั้นเอาไว้แล้วกลับมาให้เรา พร้อมกับใส่ภาพสัตว์ประหลาดเข้าไป เพื่อให้ดูน่าสนใจขึ้นเท่านั้น วิลเลียมรู้สึกไม่เต็มใจนักที่จะโหลดแอปนี้มาเล่น แต่พี่สาวเขาก็พยายามชักชวนจนสำเร็จ โดยอ้างว่าจะพาเขาไปดูหนัง ถ้าเขายอมโหลด ซาร่าตั้งชื่อสัตว์ประหลาดตัวนั้นว่า แคสแซนดา ส่วนวิลเลียมตั้งชื่อมันว่าคาโปน แอปนั้นได้ส่งภาพสถานที่ที่พวกเขาเดินทางไปพร้อมกับสิ่งมีชีวิตประหลาดตัวหนึ่ง ร่างกายปกคลุมไปด้วยขนสีดำด้าน มีกรงเล็บที่ดูแหลมคม ดวงตาสีขาว ใบหน้าเป็นกะโหลกของสัตว์บางชนิด ที่ดูคล้ายกับสุนัขขนาดใหญ่ มันจ้องมองตรงมาด้วยรอยยิ้มกว้าง ซึ่งซาร่ามองว่ามันเป็นรอยยิ้มที่น่ารัก แต่วิลเลียมรู้สึกไม่สบายใจอย่างบอกไม่ถูก เขาว่ามันดูน่ากลัว เหมือนกับมีปีศาจร้ายคอยติดตามตัวเขาอยู่ตลอดเวลา แล้วในวันหนึ่ง ทั้งสองพี่น้องก็ได้พบกับความลับที่ซ่อนอยู่ในแอปมาโลเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์ มันส่งข้อความเข้ามาในโทรศัพท์ หลังจากที่พวกเขาเปิดอ่านแล้ว สิ่งมีชีวิตประหลาดนั้นก็ได้ปรากฏกายขึ้นมาให้พวกเขาเห็น มันไม่ได้อยู่ในภาพถ่าย หรือในโทรศัพท์อีกต่อไปแล้ว กรณีของวิลเลียม จะมองเห็นมันทุกครั้งที่จ้องมองวัตถุที่สะท้อนเงาได้ อย่างเช่น กระจก เงาในน้ำ หรือโลหะ มันจะออกมาปรากฏตัวอยู่ด้านหลังเขา หรือไม่ก็ยืนอยู่ใกล้ๆทุกครั้งที่เขาจ้องมองกระจก หรือเดินผ่านที่ที่สามารถสะท้อนเงาได้ หากเขาจ้องมองไปสถานที่อื่นๆ ก็จะมองไม่เห็นมัน กรณีของซาร่าไม่โชคดีอย่างนั้น เธอเห็นมันปรากฏตัวอยู่ทุกสถานที่ที่เธอมอง มันตามติดเธอทุกฝีก้าว เธอเคยเห็นมันว่ามันดูสนุกดี เมื่อมันปรากฏตัวอยู่ในภาพ แต่ในตอนนี้มันน่ากลัวเกินไป มันจ้องมาที่ตัวเธอตลอดเวลาด้วยสายตาที่ประสงค์ร้าย ปีศาจร้ายตัวนั้นทำให้เธอเสียสติ สองพี่น้องพยายามลบแอปออกจากเครื่อง แต่มันสายเกินไป ในโทรศัพท์ของพวกเขาไม่มีแอปที่ชื่อ Malo Version หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์ อีกแล้ว ซาร่าประสาทหลอนอย่างหนัก เธอตื่นตระหนกและหวาดกลัวสุดขีด เธอพยายามหลบหนีจากมัน แต่ไม่ว่าเธอจะไปที่ใด มันก็จะตามเธอไปทุกหนทุกแห่ง สุดท้ายเรื่องน่าเศร้าก็เกิดขึ้น เมื่อซาร่าทนไม่ไหวอีกต่อไป เธอตัดสินใจฆ่าตัวตาย เพราะมันเป็นสิ่งที่ทำให้ไม่ต้องมองเห็นมันอีกตลอดกาล นี่คือเรื่องราวที่เป็นจุดเริ่มต้น ก่อนที่สถาบัน SCP จะได้ทำการกักกัน SCP หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง SCP หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง เป็นฟรีแอปพลิเคชันขนาด เก้าจุดแปด เมกะไบต์ สำหรับโทรศัพท์มือถือที่มีชื่อว่า Malo Version หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์ ในหน้าร้านค้าออนไลน์ SCP หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง นั้นมีรายละเอียดโฆษณาว่า สำหรับผู้ที่ไม่ต้องการความรู้สึกอึดอัดใจ เวลาที่ต้องอยู่ตัวคนเดียว มาโลคือประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้น และตอบสนองต่อการทำงานของคุณที่น่าทึ่ง ความวิตกกังวลต่อสภาวะสังคมที่เป็นอยู่เหล่านี้จะหายไปเมื่อคุณใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงกับมาโล คุณจะลืมทุกอย่างที่ทำให้คุณต้องกังวล มาเป็นส่วนหนึ่งของความนิยมแบบใหม่ที่กำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวแทนของสังคมต่อไป โปรดจำไว้ว่ายิ่งคุณเข้าร่วมกับมาโลมากเท่าไหร่ ประสบการณ์ของคุณก็จะยิ่งสมบูรณ์มากขึ้นเท่านั้น ขึ้นอยู่กับตัวคุณ ไม่มีโฆษณาขอให้สนุก หลังจากติดตั้ง SCP หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง ไปแล้วนั้น จะไม่มีไอคอนหรือคีย์ลัด แสดงบนหน้าจอโทรศัพท์ SCP หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง จะเริ่มทำการส่งข้อความภาพของบุคคลที่เป็นเจ้าของเครื่องในทุกๆ สามถึงหก ชั่วโมง ภาพทั้งหมดนี้จะปรากฏ SCP หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง เอ อยู่ทั้งในฉากหลังและฉากหน้า SCP หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง เอ เป็นสิ่งมีชีวิตรูปร่างประหลาด ที่มีกะโหลกศีรษะเหมือนของหมาป่าและเส้นผมสีดำ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกที่ได้มีการติดตั้ง SCP หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง โทรศัพท์มือถือจะได้รับภาพถ่ายสถานที่เดิมของบุคคลซ้ำไปซ้ำมาใน สี่สิบแปด ชั่วโมง หลังจากนั้นโทรศัพท์มือถือจะได้รับภาพถ่ายของสถานที่ที่ไปเมื่อเร็วๆนี้ของบุคคลนั้นใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง โทรศัพท์มือถือจะได้รับภาพถ่ายของบุคคลนั้น ในเวลาปัจจุบันที่มี SCP หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง เอ ปรากฏอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกับคนคนนั้น บุคคลที่ใช้งานน้อยกว่า เก้าสิบ ชั่วโมงขึ้นไป อย่างต่อเนื่องจะเริ่มเห็นภาพของ SCP หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง เอ ปรากฏตัวที่พื้นผิวกระจกหรือเงาสะท้อน มันจะเริ่มเคลื่อนไหวและรู้จักการทักทาย พยายามที่จะสื่อสารตอบกลับผู้ใช้ หลังจากการใช้งานมาถึงจุดนี้ ก็จะไม่สามารถกลับไปเป็นอย่างเดิมได้อีก และจะเห็นถึงการมีตัวตนอยู่ของ SCP หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง เอ เพิ่มขึ้น การจะช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากแอป Malo เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์ ต้องกระทำก่อนที่จะใช้งานถึง เก้าสิบ ชั่วโมง หลังจากวันที่ได้รับการติดตั้ง ปัจจุบันยังไม่มีการกระทำที่บ่งชี้ว่า SCP หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง เอ จู่โจม หรือทำร้ายมนุษย์ด้วยร่างกายของมัน นอกจากจะทำให้ผู้ที่ใช้เกิดอาการหวาดกลัวและประสาทหลอน สถาบัน SCP จึงจัดให้ SCP หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง เอ อยู่ในระดับ ยู ขีด เนื่องจากปัจจุบันสามารถกักกันมันได้ค่อนข้างปลอดภัย โดยโทรศัพท์มือถือที่ได้รับการติดตั้ง SCP หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง จะถูกยึด และนำไปวิเคราะห์ถึงผลกระทบต่ออุปกรณ์อื่นๆ จากนั้นอุปกรณ์ที่ได้รับผลกระทบจะถูกถอดแบตเตอรี่ออก และเก็บอยู่ในโกดังที่ปลอดภัย ร้านค้าออนไลน์ทั้งหมดที่มีการขายแอปพลิเคชันนี้ จะได้รับการตรวจสอบเพื่อป้องกันไม่ให้มีการขาย SCP หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง โดยไม่ตั้งใจ อุปกรณ์ที่ต้องสงสัยว่ามีการเปิดใช้งานอัปโหลดมัลแวร์หรือไวรัสด้วยตัวเอง จะถูกปิดการใช้งานจนกว่าจะถูกยึดจากเจ้าหน้าที่ ในบรรดาสัตว์เลี้ยง สุนัขหรือน้องหมา เป็นสัตว์เลี้ยงยอดนิยมอันดับหนึ่ง มันมีหลากหลายสายพันธุ์ มีรูปร่างและนิสัยแตกต่างกันให้เลือกเลี้ยง คลิปนี้เรามีสุนัขสายพันธุ์พิเศษในโลกของ SCP มาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักจำนวน สาม ตัว สาม สี เผื่อว่าใครสนใจอยากจะนำมาเลี้ยงไว้ที่บ้านสักตัว เริ่มกันที่ตัวแรก SCP หนึ่ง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  The White Dog หมาขาวผู้ซื่อสัตย์ ถูกจัดให้อยู่ในระดับ ยู ขีด SCP หนึ่ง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  เป็นชื่อเรียกสิ่งมีชีวิตสองชนิดคือ SCP หนึ่ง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  หนึ่ง มีลักษณะเป็นสุนัขเลี้ยงพันธุ์ผสม ระหว่าง ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์ และเยอรมันเชพเพิร์ด มีขนสีขาวและดวงตาสีแดง สวมปลอกคอที่มีป้ายเขียนไว้ว่าจงรักภักดี และ SCP หนึ่ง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  สอง คือผู้ชายที่แขวนคอห้อยลงมาจากต้นไม้ ซึ่งก็น่าจะเป็นเจ้าของของ SCP หนึ่ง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  หนึ่ง นั่นเอง เขาสวมเสื้อผ้าเหมือนนักธุรกิจ ซึ่งตอนนี้มันก็มีสีซีดและเปื่อยยุ่ย SCP หนึ่ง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  ขีดหนึ่ง กับ SCP หนึ่ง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  ขีดสอง มีพลังงานที่สัมพันธ์กัน เมื่อทั้งสองอยู่ใกล้กัน SCP หนึ่ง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  ขีดสอง จะมีอาการกระตุกบิดไปมา แต่เมื่อห่างกันเขาจะค่อยๆนิ่งไป ส่วน SCP หนึ่ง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  เมื่ออยู่ห่างออกไปพลังงานจะลดลง และตัวของมันจะค่อยๆโปร่งแสงเรื่อยๆ จนสามารถมองทะลุได้ ในยามปกติ SCP หนึ่ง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  ขีดหนึ่ง จะหมอบอยู่ใต้ SCP หนึ่ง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  ขีดสอง มันไม่เคยนอนหลับ ไม่กินอาหาร และไม่หายใจ มันจะเคลื่อนไหวเฉพาะเวลามีผู้บุกรุก หรือมาใกล้ SCP หนึ่ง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  ขีดสอง เท่านั้น เมื่อครั้งที่เจ้าหน้าที่จากศูนย์ SCP พยายามจับตัวของมัน มันได้ทำร้ายและฆ่าเจ้าหน้าที่ไปหลายคน แต่เมื่อเจ้าหน้าที่พยายามใช้อาวุธยิงโต้ตอบ ปรากฏว่ากระสุนทะลุผ่านร่างของมันไป ไม่สามารถทำอะไรมันได้ ศูนย์ SCP จึงยังไม่สามารถนำตัวของมันมากักกันที่ศูนย์ได้ ทำได้เพียงแค่กั้นบริเวณพื้นที่ที่มันอาศัยอยู่ เป็นระยะรัศมี สอง กิโลเมตร เพื่อไม่ให้ผู้ใดเข้าใกล้ โดยก่อสร้างเป็นสถานีตรวจสภาพอากาศเพื่อปกปิดข้อมูลเอาไว้ ตัวที่สอง เมื่อมีหมาขาวก็ต้องมีหมาดำ SCP ศูนย์สองสาม Black Shark หมาดำดวงตาไฟ ถูกจัดให้อยู่ในระดับยูคลิด แต่กำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณาปรับเป็นระดับกีเทอร์ SCP ศูนย์สองสาม เป็นสุนัขขนาดใหญ่ไร้เพศที่มีขนปุยสีดำ มันถูกกักกันอยู่ภายในห้องที่มีกลไกซับซ้อนและมีประตูลวง เพื่อป้องกันการหลบหนี ความอันตรายของ SCP ศูนย์สองสาม คือ ไม่ว่าใครก็ตามที่ได้จ้องมองดวงตาของมัน ภายในหนึ่งปีหลังจากนั้น คนคนนั้นหรือสมาชิกในครอบครัวของคนนั้น จะต้องเสียชีวิตลงด้วยอาการที่แปลกประหลาดคือ เลือด กระดูก กล้ามเนื้อ และอวัยวะภายในร่างกายทั้งหมด จะถูกเผาไหม้จนกลายเป็นขี้เถ้า ในขณะที่สภาพศพภายนอกไม่มีร่องรอยบาดเจ็บใดๆเลย Black Shark เป็นปีศาจสุนัขสีดำตัวใหญ่ ตามความเชื่อของชาวยุโรปที่นับถือศาสนาคริสต์ การปรากฏตัวของมันนำมาซึ่งความตาย เมื่อ SCP ศูนย์สองสาม ถูกจับตัวมาที่ศูนย์ SCP เจ้าหน้าที่ได้ทำการควักลูกตาและถอนเขี้ยวของมันออก โดยดวงตานั้นจะนำวัสดุที่เป็นยางหนาๆทรงกลมใส่เข้าไปแทน และต้องมีการเปลี่ยนเสมอ เมื่อถูกความร้อนในดวงตาของมันเผาไหม้จนเริ่มเสื่อมสภาพ ตัวต่อไปเป็นหมาสีแดงนะคะ SCP เก้าสามเก้า with many voice หมาแดงจอมโหด เป็นตัวอันตรายที่ถูกจัดให้อยู่ในระดับคีเทอร์ มีการกักกันไว้ที่ศูนย์ SCP หลายตัว มันเป็นสัตว์กินเนื้อที่มีรูปร่างคล้ายสุนัข ผิวหนังของ SCP เก้าสามเก้า นั้นมีสีแดง ถ้ายืนตัวตรงจะมีความสูงโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สองจุดสอง เมตร และหนักโดยเฉลี่ย สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ปากของมันมีขากรรไกรที่กว้างมาก และเต็มไปด้วยฟันซี่ใหญ่เรืองแสง สีแดงจางๆ มันมีขาสี่ขา แต่ละขาจะมีสามนิ้ว แต่มีเพียงสามนิ้วที่มีกรงเล็บแหลมยาว เท้าของมันยังมีเดือย หรือเส้นขนขนาดเล็กช่วยทำหน้าที่ยึดเกาะ ทำให้มันปีนป่ายและไต่ขึ้นที่สูงได้อย่างสบาย มันเป็นสัตว์ตาบอด ไม่มีดวงตาที่ใช้ในการมอง มันจะใช้เงี่ยงหรือหนามแหลมที่ยาวต่อออกมาจากกระดูกสันหลังของมัน เป็นส่วนประสาทรับสัมผัส ร่างกายของ SCP เก้าสามเก้า ไม่มีระบบอวัยวะภายใน ไม่มีระบบประสาทส่วนกลาง ไม่มีการไหลเวียนโลหิต ไม่มีระบบทางเดินอาหาร ไม่มีการขับถ่าย เมื่อมันกินอาหารเข้าไป สิ่งนั้นก็จะไปสะสมอยู่ในระบบทางเดินหายใจ และเมื่อมันถึงจุดหนึ่ง มันก็จะคายก๊าซออกมา ลมหายใจของ SCP เก้าสามเก้า แม้ว่าจะไม่มีสี ไม่มีกลิ่น แต่มันมีส่วนผสมของสาร เอ เอ็ม เอ็น ซี สองสองเจ็ด ที่ทำให้ผู้ที่สูดดมเข้าไปเกิดอาการความจำเสื่อมชั่วคราว วิธีการล่าเหยื่อของ SCP เก้าสามเก้า จะใช้วิธีการเลียนแบบเสียงพูดของมนุษย์หรือสัตว์ โดยเฉพาะเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ซึ่งมันมักจะเลียนแบบจากเหยื่อที่มันเพิ่งสังหารไป ทำให้กลุ่มของคนที่เป็นเหยื่อนึกว่าเพื่อนตกอยู่ในอันตราย จึงหลงเข้ามาติดกับดักของมัน แต่ก็มีข้อมูลบันทึกระบุว่า แม้ว่ามันจะไม่เคยได้ยินเสียงคนคนนั้นมาก่อน มันก็สามารถวิเคราะห์และทำเสียงเลียนแบบได้ เหยื่อที่ถูก SCP เก้าสามเก้า สังหาร มักถูกโจมตีด้วยการกัดเพียงครั้งเดียวที่กะโหลกหรือลำคอ และนี่ก็คือเรื่องราวของสุนัขสายพันธุ์พิเศษในโลกของ SCP ค่ะ เพื่อนๆอยากเลี้ยงตัวไหนบ้างคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย หลังจบคลิปฝากกดติดตามเพจ Art and Play วาดเล่นเป็นเรื่องด้วยนะคะ เพื่อชมภาพสวยๆปนสยองจากช่องของเราค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย